หืม ชิมดูเธอ เอานะไม่สาบสู้ไหม
อย่ามาขอสู้คืนมือแรง ฉันบ่สู้แล้วมาขอฉันจะมามาขอสู้มาขอสู้คืนแล้วฉันจะนอนบ่ได้
ฮะ
ว่าชีดเจียวป่า เด็กถ้วยนะเอาไหมเด็ก
อืม หมักข้อ สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องน้องนาง Channel วันนี้นางสิพาทุกคนมา กินซัวหมากคอนทุกคน อุ้ยบ่เห็นซ้ำ
เอาจ้ะเอาลง
<laughs> บ่เห็น
เออ อืม
นี่เนาะที่เอาให้เบิ่งหมากคอมันเป็นแบบนี้ แต่ว่าตอนนี้เขากำลังแกะอยู่เนาะก่อนเฮาสิซัวได้เราก็ต้องแกะกาบมันออกก่อนนะหมากคอมันก็จะเป็นแบบนี้ แบบนี้เลยนะ คือหมากลำไยเนาะแต่ว่าบ่แม่นหมากลำไยกาบมันจะหนา หนากว่าหมากลำไยคือหมากลำไยน้อยเนาะแต่ว่าบ่แม่น มันเป็นหมากคอนะทุกคนที่มันอยู่ในกกอ่า เคยกินแต่สมัยเฮียนพู้นแหละ เป็นแม่นกินว้าวหลาย <laughs> อันนี้ก็ไปเก็บมานะทุกคนได้ถุงบักใหญ่เลย เราจะแกะ แกะเล่เอออะ
งานละสาว
<laughs> ให้ให้ไอบินแกะอยู่นะทุกคนเนี่ยเขาแกะออกมามันหน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้ สีส้มแบบนี้เลยนะทุกคน
ส้มมัน
สีอย่างซะ สีอย่างซะ
โอ้โห
ฮะ
ส้มกับส้มสาว
กาบมันก็กินกินบ่ได้เลยเนาะ
อืม
กาบมันกินบ่ได้นี่กาบมันจะเป็นหนาๆแบบนี้แกะออกมาเขาจะกินเม็ดมันนะทุกคน แต่ว่าบ่ฮู้ว่าทางไทยเพิ่นเอิ้นหมากหยัง ภาคอีสานก็คือจะเอิ้นหมากคอคือกันนั่นแหละนะทุกคน กาบมันหนาแฮงจนแบบเอาเล็บหยิกบ่ได้หั้นนะต้องได้ใช้มีด อ่ะ ตอนนี้ขอตัวแกะให้ได้หลายๆก่อนแล้วเราจะมาเราจะไปซัวพร้อมกันทุกคนแล้วก็จะกินกับไอ้บินนั่งอยู่นี่แหละ ใส่สีขาวคือกันอีกแล้วมันนี่ก็ <laughs> ฮัลโหล
หน้าดำเกียม
<laughs> ขอตัวแกะมาคอก่อนเนาะแล้วค่อย มาพอกันตอนเฮ็ดแจ่วกับตอนกินเลย
หน้าดำจัง
อ่านะทุกคน อันนั้นทุกคนเนาะหลังจากที่เราแกะแล้วก็สิได้ประมาณนี้เลยหน้าตาอู้สีสันจี๊ดจ๊าดจะใส่แมลงมาวันนี้เอาปรุงเลย ใส่มะเขือที่เราตำไว้ลงไปเนาะทุกคน น้ำตาล <laughs> สองบ่วงนะ
ใส่ตามใจมาก
ใส่ตามใจชอบเลย โอ้ยอย่างอันนี้
ผงชูรส
<laughs>
เอ้าอันข้าวคั่วเขาอยู่ปะ
อยู่ในเฮือนบ่มีบ่
เอออยู่ในอันนั้น
ปลาแดกนะทุกคน
สองบ่วงนะ
อืม อ่า บางคนที่กินปลาแดกบ่ได้เนาะใส่น้ำปลาก็ได้แต่ว่าเรา ใส่ปลาแดกเอามันจึงหอม อืมน้ำลายแตก <laughs> ยั่วๆเลยเนาะมื้อนี้
โอ้ไปเอาน้ำใส่
<laughs>
น้ำลายใส่กับเต้
น้ำลายแตกเลยนะทุกคน อืมสำหรับใครที่บ่เคยกินเนาะรสชาติมันก็สิแบบส้มๆเนาะ แบบคนที่ง่วงนอนบ่อิหยังบ่ กินเข้าไปนี่ส่วงหวะเลยนะทุกคน นี่เราก็ใส่หมากเผ็ดน้ำตาลแป้งนัวปลาแดกลงไปแล้วก็ ที่ขาดบ่ได้เลยก็คือข้าวคั่วนะทุกคน อันนี้เพิ่นเอิ้นว่า ซั่วหมากค้อ <laughs> น้ำลายแตก อืม
ใส่หม้อนะ
โอเค ข้าวคั่วลงไปข้าวคั่วตัวนี้ตัวที่เราตำไว้ อ่าคลิปก่อนเนาะ หอมยังหอมอยู่เลยปลา อื้อหือ ชิมดูเธอ
อืม
<laughs> อื
อืมแซ่
ม
บ อืมแซ่บดีได้
น้ำมันหลายนะ
จางนิดนึง จางนิดนึงอื
อืม
มกูใส่ข้าวคั่วอีกบ่หอมข้าวคั่วเลย
อืมใส่อีกไหม เติมปลาแดกลงไป สิเติมข้าวคั่วอีกนะทุกคน
แซ่บเลยเนาะ
เพราะว่ามันมันหอม
พอ ไป
ไปกินเลย ไปกินเลย
ไปกินกัน
ซัวกับมีแต่ซ้ำนี่แหละทุกคน เครื่องปรุงอหย่างกับมีแต่ซ้ำนี่แหละบ่มีหยังหลายแต่ว่าเราเสียเวลาในการแกะหั้นแหละ ถ้าว่าเฮ็ดแจ่วไปจ้ำเทื่อละหมากก็ได้คือกัน แต่ว่าเราจะเฮ็ดแบบนี้มันจะได้อรรถรสหลายกว่าเนาะ <laughs> ไปไปกินกันเลย
เอาเลย
นี่เนาะทุกคน หน้าตากระตาก็สิประมาณนี้เนาะทุกคน
เห็น
อืม มามามา จับกินอันนี้บ่ได้บ่
ได้
ความปุ๊บบ่ได้กินยังมาพี่แล้ววะมันบ่เห็นแล้ววะ มามา
อืมน้ำลายเกิน
อย่ายัดกันเข้าห้องน้ำเด้อ
เฮ้ยกัน อืม
อุ๊ย เอาหลายๆแล้ววะหลายๆ
ได้อรรถรสขนาดเลย
แม่เอาสิมาปูดปาดบ่
หมดอ่ะ
ซนซน
เบาๆนะ ส่วน อืม
อืม
ได้อยู่ได้อยู่เอาอีก
เอาอีก
อืมอืมแซ่บแห้ง
ไกลๆนะ
บ่แม่นตัวแห้งแล้วแซ่บแห้งอืม
อ๋อ
อื
อืม
ม
เป็นอะไร
แซ่บแห้งแซ่บแห้งเอาอีกเอาอีกคำนึงอืม
อ
อื
ื
ม
มหอนท้องว่าว
แซ่บแซ่บแซ่บ
ฝนก็ตกแล้วทุกคนเสียงมันก็อยากนองๆนะเห็นบ่ฟ้าลมฝนตกเนอะ
อืมกินไส้เดียวไหม
กินกินแล้วก็ให้พี่บินกินก่อนเลย
อ่ะ มากินไส้เดียวไหม
ให้พี่บินกินก่อน
อืม
อ
อืม
ื ม
อืม
สวงมากเกลียดท่าเดี๋ยวนะ
เศร้า เศร้าอยากนอนเลย
มันบุญ
มาสาวมาไส้เดียวมาไส้เดียวอืมเอาอีกเอาอีกกำลังอืมอ
อืื
ม
มกลืนเลยก็ได้นะทุกคน
กึลึดกึลึด
บางคนก็เขาเจ้าสิบ่กลืนเห็นไหมแต่ว่าส่งไอ้น้องเฮาเนาะบ่เหลือ มา
มามา
มาขึ้นมาขึ้นอื
อืม
มป่าเอ้ย มื้อนี้บ่มีอะไรเลยทุกคนพาทุกคนมากิน
เริ่มเค็ดแค่วแล้วนึง
มากินซัวมาขอน้ำกัน แบบ
เอาเอาอะไรๆอะไร
อารมณ์ งานกับเข้าห้องน้ำเลย อารมณ์แบบว่าฝนตกแบบปล่อยๆแล้วแบบมันครึ้มๆหั้นนะเลย มันเฮ็ดให้อยากนอนหั้นนะทุกคน
เอา
มันเฮ็ดให้อยากนอนเลยพาทุกคนมากินแนวส้มๆเนาะ เป็นอะไร
กระแสะเป็นหยังเค็ดแค่วบัดนี้
กินอะไรแซ่บๆคือบอกมาตองมากิน
สมแฮง นอนบ่หลับบัดนี้
สว่างบ่
อืม
มาเด้ออืม
<laughs> ยังเสียบอยู่ว่าสิเศร้าเลยนะ
เขาสิเจ้าสิเจ้ายังแซ่บอยู่บ่
เหมือนเศร้าแล้วยังเจ็บ
เฮาซัวเลยน้ำมันออกเนาะ
อืม
น้ำมันหลายอืมเต็มจานเลย อืม
อ้าว
เปล่า
หาจะนอน
<laughs> ฟ้าห้อง เป็นเพียงซึบๆอยู่
เฮ็ดสาว
วันนี้เรากินอยู่เอ่อทางหน้าอาหารนะทุกคนเขาปูสาดกินอยู่อาหารจะอาหารน้อยๆของพวกเขาแหละ
หาเอาเจาะ
อาหารเอาเจ้า <laughs> เอาเจ้าไปว่าหยัง
เอาเจาะแปลว่าน้อย
<laughs> บ่ อาหารเอาเจ้า
เอาเจาะแปลว่าน้อย
โอ้เอานะไม่สาบสู้ไหม
ๆอย่ามาขอสู้คืนมือแรง ฉันบ่สู้แล้วมาขอฉันจะมามาขอสู้มาขอสู้คืนแล้วฉันจะนอนบ่ได้
คือว้าวเนี่ยนั้นเบิ่งแม่บอกทางแล้วเนาะทุกคนเนาะเบิ่งไม่น่ารักเลยอ่ะ อืม
ตอนนี้ฉันกำลังสู้กับมาขอจังได้มาขอสู้คืนมือแรง อืม
แซ่บหลาย
เสร็จแห้ง
เพื่อจะไปได้มากกับไปปีนนะ <laughs> ไม่ได้ถ่ายตอนปีนให้เบิ่งด้วยนะ ปีนก็มาคอก็มาคอมันคนที่หูเนาะจะจะหัวมันสูง มันก็จะเป็น อืมลืมทางทุกคนเบิ่ง
อืม
เด้ปนมาเศร้า <laughs> เดี๋ยวก็มามาขอสู้กลับนะ
หอนท้องวาบแล้วมันนี่บูบูวาบวาบแล้ว
อัวบับเลย
อืม
วันนี้ก็บอกมีอย่างไรพาทุกคนมากินส้มมะค้อซัวมะค้อนะแต่ว่าบ่ฮู้อยู่ฝั่งไทยมันเอิ้นหมากหยัง หมากมันก็จะคือหมากลำไยแต่ว่าบ่แม่นหมากลำไย กาบมันก็จะหนากว่า แขกบ่ได้รับเชิญ แขกบ่ได้รับเชิญนะทุกคน <laughs> เอานะแม่
อืม เอาหรือไหม บ่ได้ละ พอลำคอสู้กัดเลยหอนท้องวาบแล้ว
<laughs> อ่ะทุกคนกินซอยน้องนางก็พี่บินนะ ยังบักหลายๆนึง ส่งก็กินได้อยู่แต่ว่ากินได้บ่หลายหั่นแหละ
<laughs>
ยานบ่
อืม
นี่กินอันนี้แห้งเต๊ะ น้ำดำ
มาขอสู้กลับ
อ่ะทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้นางกับไอบินก็พาทุกคนมาเฮ็ดซัวมาขอกินส้ม ยามตอนง่าย <laughs> แต่ว่ากินหลายไปแล้วนะทุกคนเพราะว่า เดี๋ยวมาขอสู้กับ <laughs> ตอนนี้เขาสู้มันอยู่แต่ว่า เดี๋ยวแรงๆแบบเออ
กำลังสู้ครับ
มันตีเดี๋ยวเข้าห้องน้ำไปแล้วเนาะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะทุกคนขอบใจทุกคนที่เบิ่งจนจบเนาะและขอบใจทุกคนที่ยังเบิ่งคลิปน้องนางแล้วก็ยัง support คอมเมนต์ให้กำลังใจน้องนางตลอดเนาะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอจบเพียงนี้นะทุกคน เจอกันคลิปหน้าเด้อบ๊ายบาย ถ้าเบิ่งมื้อแลง